สำนักงานเลขานุการพร้อมบริการประสานงานดีมีคุณภาพ
ศูนย์กลางการบริหารของเราประกอบด้วยทีมงานมืออาชีพ จากหลากหลายหน่วยงาน หน่วยทรัพยากรมนุษย์ดูแลตั้งแต่การสรรหา พัฒนาศักยภาพ ไปจนถึงสวัสดิการของบุคลากรทุกระดับ
หน่วยสารบัญและวิเทศสัมพันธ์ ดูแลงานสารบัญงานรับส่งหนังสือ งานวิเทศสัมพันธ์ ประสานงานต่างประเทศ ดูแล เอ็ม โอ ยู โครงการแลกเปลี่ยนนิสิตและบุคลากร งานเลขานุการ การจัดการเรื่องนัดหมาย การประชุม หน่วยสารบัญและวิเทศสัมพันธ์ เชื่อมโยงทุกการติดต่อ มุ่งสู่ความสำเร็จขององค์กร หน่วยสารสนเทศและประชาสัมพันธ์ นำเสนอข้อมูลและกิจกรรมของคณะสู่สาธารณะ ด้วยสื่อที่ทันสมัย ให้บริการผลิตสื่อประชาสัมพันธ์และโสตทัศนูปกรณ์ ประสานงานด้านฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ ดูแลโครงสร้างพื้นฐานด้านเทคโนโลยี ไอ ที Infrastructure เพื่อรองรับการให้บริการการทำงานและการเรียนรู้ในยุคดิจิทัล งานคลังและพัสดุ ทุกงบประมาณ ทุกการใช้จ่ายบริหารอย่างโปร่งใส และมีประสิทธิภาพ หน่วยการเงิน ให้บริการทางด้านการเงิน รับจ่ายเช็ค รายงานเงินคงเหลือประจำวัน เงินเดือนพนักงาน ค่าตอบแทน ค่าสอน ตรวจสอบเอกสารยืมคืน เงินรายได้คณะ หน่วยบัญชี บันทึกข้อมูลทางการเงินตามระบบของการบัญชี ทำบัญชีรายรับ บัญชีรายจ่ายให้กับองค์กร ตรวจสอบความถูกต้องของเอกสารทางบัญชี บันทึกการจ่ายเงิน การรับเงิน และธุรกรรมทางการเงิน หน่วยพัสดุ ดูแลงานจัดซื้อจัดจ้างภายในคณะ งานบริการการศึกษาเราดูแลทุกขั้นตอนตั้งแต่การรับเข้าศึกษา การลงทะเบียน การจัดการเรียนการสอน ไปจนถึงการขอจบการศึกษา หน่วยทะเบียนและประเมินผลสนับสนุนให้บริการจัดการเรียนการสอนแก่อาจารย์ นิสิตบุคลากร งานรับเข้าศึกษาต่อนิสิตปริญญาตรี ดูแลงานทะเบียนนิสิต การจัดตารางเรียนตารางสอน การขอจบการศึกษา หน่วยส่งเสริมและพัฒนาทางวิชาการ รับผิดชอบงานด้านวิชาการ เปิดปรับปรุงรายวิชาและหลักสูตร ประกวดตำรา ประกวดวิดีทัศน์ ให้บริการห้องเรียนรู้ด้วยตนเอง ให้บริการห้องสมุดหนังสือวารสารสืบค้นฐานข้อมูล หน่วยกิจการนิสิตดูแลกิจกรรมต่างๆ สโมสรนิสิต ทุนการศึกษาจากภายนอก การฝึกงาน โครงการสหกิจศึกษา บันทึกชั่วโมงกิจกรรม งานนิสิตดีเด่นทุกประเภท หน่วยเสริมสร้างสมรรถภาพทางกาย เปิดให้บริการห้องออกกำลังกาย ที่มีอุปกรณ์ในการออกกำลังกาย และสิ่งอำนวยความสะดวกภายในฟิตเนส ซึ่งพร้อมให้บริการสำหรับบุคลากรภายในมหาวิทยาลัย งานบริการวิชาการและวิจัย เราสนับสนุนงานวิจัยและนวัตกรรม เพื่อต่อยอดสู่ความก้าวหน้าของสังคม หน่วยสนับสนุนการวิจัยและนวัตกรรม ดูแลด้านทุนวิจัย ทุนนวัตกรรม ทุนบัณฑิตศึกษา งานทรัพย์สินทางปัญญา การจัดนิทรรศการและวิศวกรรมศาสตร์มก หน่วยบริการวิชาการดูแลโครงการพัฒนาวิชาการ งานแผนและประกันคุณภาพ วางแผนอย่างรอบคอบ บริหารงบอย่างมืออาชีพ เสริมสร้างคุณภาพทุกกระบวนการ พร้อมบริหารความเสี่ยงอย่างมีประสิทธิภาพ เพื่อให้การทำงานของหน่วยงานเติบโตอย่างมั่นคง มีคุณภาพและยั่งยืน หน่วยนโยบายและแผนดูแลงาน แผนและงบประมาณ หน่วยประกันคุณภาพและบริหารความเสี่ยง ดูแลงาน ประกันคุณภาพและบริหารความเสี่ยง งานอาคารสถานที่และยานพาหนะ เราดูแลสภาพแวดล้อมของคณะให้เอื้อต่อการเรียนรู้และการทำงาน หน่วยอาคารสถานที่ดูแลพื้นที่ส่วนกลางของคณะ ดูแลระบบสาธารณูปโภคภายในอาคาร ดูแลห้องเรียนห้องประชุม พื้นที่ส่วนกลางของคณะ หน่วยซ่อมบำรุงดูแลการซ่อมบำรุงอาคารส่วนกลางของคณะ หน่วยยานพาหนะให้บริการยานพาหนะ สำนักงานเลขานุการคณะวิศวกรรมศาสตร์ก้าวสู่อนาคต ด้วยเทคโนโลยีการบริหารที่มีคุณภาพ และความเป็นมืออาชีพ